อยากกินเหรอคะ ชอบอะไร อร่อยอร่อยไหมคะ ไหนอ้าปากสิ พี่ชี่มีไอติมด้วย ของผู้ใหญ่เนี่ยสามารถเอาไปแลกเป็นเครื่องดื่มอาหารข้างในได้เลย
อะไร
เอ้า
อะไรเจ็บ
อะไรเนี่ย กินเบอร์เกอร์ก่อนกินเบอร์เกอร์ก่อน เดี๋ยวต้องรีบตามลูกไป อ้าวอ้าวอ้าว คุณตำรวจเท่มากเลย
ทำไมมันไหลขนาดนี้
ดูซิว่าพิต้าจะเรียกพี่กวางเดินมาหาได้หรือไม่
ดูบะดูบะดูบะ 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 ไปเล่นกันไป
เขาไปในคาเฟ่เลยเหรอ โอ้โห โอ้ยมี Peppa Pig ด้วยอ่ะ น่ารักจังเลย
ได้อ่ะได้อ่ะ
มาไปดูเลยที่นี่มีอะไรให้เล่นบ้าง อยากกินเหรอคะ ชอบอะไร อร่อยอร่อยไหมคะ ไหนอ้าปากสิ
果冻，果冻。
อยากไปเล่นแล้ว
อยากไปเล่นแล้วนะ พี่ชี่มีไอติมด้วย ไปเลย นี่นะคะ ค่าเข้าเด็กหนึ่งร้อยบาท ผู้ใหญ่ห้าสิบบาทนะคะ แต่ว่าของผู้ใหญ่เนี่ยสามารถเอาไปแลกเป็นเครื่องดื่มอาหารข้างในได้เลย ใครจะมาเล่นในนี้
แต่เล่นสนุกมา
เชิญเลยค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีพี่ๆด้วยค่ะ น่ารักมาก
พอพี่จะ
ฝากไว้ก่อนไหมคะ
มาใช่
ไป โอ้ย โอ้ย โอ้ยหล่น
ให้มามาเล่นด้วย
ไปด้วยค่ะ มาม่าไปเล่นด้วยทุกอย่างเลย โอ้ ไปคาเฟ่ก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ หิวจังเลย คาเฟ่ที่นี่มีพิซซ่าไหมคะ
โอเคมามาก็ไปจะเป็นครูหมอได้ไหมเป็นครูหมอได้ไหม
ค่ะ เอ้ย เอาแล้วใครจะเสิร์ฟพิซซ่าหมอม้าล่ะ
ได้เป็นครูหมอได้ไหม
เอา
มาไม่
เอา
อะไรเจ็บ
อะไรเนี่ย กินเบอร์เกอร์ก่อน กินเบอร์เกอร์ก่อน เดี๋ยวต้องรีบตามลูกไป เอาเอาเอา ไปเป็นคุณหมอ ตายแล้วเราปวดท้องซะด้วยสิ
动物医院。
โอ้ยปวดท้องมากเลย เอาคุณหมอจิ๋วขารักษาหน่อยได้ไหมคะ
兽医，兽医。
คุณหมออายานี้กินได้ไหม ได้ไหม แก้ปวดท้องหรือเปล่าคะ อ๋อ ดีขึ้นเยอะเลย ไปแล้ว เอ๊ะ เมื่อกี้ เห็น รถขับมาแวบๆ โอ้ สุดยอดเลย Police Station คุณตำรวจ
警察，警察。
คุณตำรวจเท่มากเลย
ทำไมมันไหลขนาดนี้ทำไมมันไหลขนาดนี้แต่ว่าหมา
ให้หมามาใส่เหรอไปเป็นคนร้ายเดินเข้ามามอบตัวซะดีๆ
เข้า
ฮะ มาม่าเหรอคะ
ก็มานี่
ฮะ เอาเข้าไปเลย ประกาศประกาศ
บาตาบาตา
ใครเป็นคนร้าย
ให้ไปเถอะ
มามอบตัวซะดีๆ
ตัวทัดดี
คุณหมอตรงนี้มีคุณหมอกี่คนคะ
อืมห้าคนสาม
เอาสามตกใจหมดเลยเตรียมวิ่งและมีห้าคน
เป็นเป็นได้หรือเปล่า
เป็นค่ะ
แต่ไม่ใช่
ตรวจตรวจตรวจโอ้เป็นไงคะ ต้องให้ยาไหม
มันต้องมี
ฟันหลุดขอใส่ฟันปลอมหน่อย
เราเป็นตำรวจ
ใส่ได้เหรอ
ไม่ได้
อุ้ยคุณหมอคุณหมอลืมไปค่ะ
สีแดงค่ะ
ปวดหัวปวดหัวปวดหัว ปวดไหล่ ปวดตับปวดไตปวดหัวใจปวด
หัว
จับโจร จับโจร โจรหนีโจรหนีเอ้ย
土匪，土匪。
ตำรวจคะเห็นโจรวิ่งไปทางโน้นค่ะ
อ้าว
ไปเร็วจับทันไหม คุณตำรวจคะคุณตำรวจวางอุปกรณ์เครื่องแบบก่อนค่ะออกนอกสถานที่เราไปจับแบบที่ว่าเขาจะได้ไม่รู้ว่าเราเป็นตำรวจ นี่นะคะเด็กๆห้ามนำของเล่นออกนอกสถานที่นะ ไป ขอพิต้าด้วย ไม่น่ากลัวเขามีพี่เขามีเบลค่ะเป็นเหมือนเราเก้าอี้นั่งเก้าอี้เลย ไป เอ้ย สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกมากเลยอ่าตาเจเจตาเจเจเฮ้ยหมามาอยากนั่งบ้างจังเลย นี่แล้วก็โซนนี้นะคะจะเป็นโซนที่แบบว่าให้น้องๆมาระบายสีได้ด้วยกรอบรูปแบบนี้คือแค่สี่สิบบาทเองนะเนี่ยพิชชี่เขาเลือกไปแล้วคิตตี้เดี๋ยวไปดูน้องพิชชี่ระบายสีกันมีปูนปั้นด้วยค่ะยี่สิบบาทแล้วก็เป็นเสื้อโอ้ยอากาศเย็นสบายเลยเจ๊พิชชี่ระบายสีอะไรอยู่คะ สวยจังเลยอ่ะ
น่ารักตัว
ค่อยๆระบายสีไปนะโอเคไหมคะเจพิชชี่เขาเลือกเองเลยเดี๋ยวมาม่าจะต้องไปดูพิต้าแล้วว่าพิต้าทำอะไรอยู่ไปกับมาม่ากันนะมาม่าต้องแยกร่างไปหาพิต้าก่อนตรงนี้เขามีให้ปีนปีนด้วยอ่ะน่ารักมากๆเลยอ่ะแล้วก็มีแทมโพลีนให้กระโดดเด้งดึง มีสไลเดอร์หลายตัวเลยนะเดี๋ยวไปรับพิต้ากันนี่นี่คุณแม่เขาช่วยใส่รองเท้าให้พิต้าแล้วเนี่ยเราหามาม่าใช่ไหมขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลย ไประบายสีกับหมามาเนาะของเล่นเขาเยอะมากสถานที่ดีมากๆเลยอ่ะเป็นแบบว่าสวรรค์ของเด็กๆจริงๆต้าเลือกไหมคะพี่ต้าอยากระบายอะไรเอ่ย
อารูปป้าป้าพีช
รูปปั๊บปั๊บพีชไม่มีเลยค่ะ
เอาอันนี้
อันนี้เหรอเรียกว่าใครคะ
วันพีครับ
วันพีชโอเคเอาอันนี้ค่ะมีตังไหม
สี่
<laughs> เดี๋ยวมามาออกให้นะโอ้โหน่ารักมากๆเลย
พี่ที่ได้สีแบบแบบนี้พี่ที่เป็นคน
ผสมใช่ไหมคะ
ไม่มีตาแล้ว
อุ้ย โอ้ตาวิงวิงเลยเหรอ ตาวิงวิงเลยเหรอ
เมื่อกี้ทำยังไงได้สีม่วงนะคะพี่ต้าเอาสีอะไรผสมกันนะ
เอาสีแดง
แดงผสมกับ
สีม่วงสีม่วง
บลูเก่งมากเลยโอ้โหดูพิตตี้เจเจ so cute
เอาอีกได้ไหม แล้วค่ะพิต้า เราไปฉีดได้แล้วจะไปเล่นตามปีได้ไหม
โอเคค่ะไปเลยไหนทางเข้าอยู่ไหน อ่าถอดรองเท้าเลย ตอนนี้ป๊าป๊าจะพาเด็กๆไปเที่ยวซูกันแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามี mini zoo ด้วยดูซิว่าเราจะเจอตัวอะไรบ้างอันนี้จะเป็นโซน playground นะที่เราเล่นเสร็จแล้วอ่าต่อมาจะไปดูซูกันดี
ชี พิชชี่พิชชี่ put it back.
กว่าโอ้โหมีเจ้ากวางน้องกวางน่ารักอ่ะจ้าดูให้หน่อยว่าเจ้ากวางครับกินอะไรคะ
ค่ะ
กินผักใช่ไหมกินแครอท
ยิงจ้า
กินเลตัสใช่ไหมคะกินหญ้าแห้ง
เอ้ยให้กวางก่อนพูดผิดยื่นให้กวาง
ไม่ ให้ไทยให้ไทย
ยื่นให้กวาง ให้กวางนี่
ให้ใครคะ
ให้กวาง
ให้หมามากินตัว
ยำยำยำดูซิว่าพิต้าจะเรียกพี่กวางเดินมาหาได้หรือไม่หรือว่าเขาอาจจะกลัวคนก็ได้ค่ะ
鹿，鹿。
อ่ะเราไปลองดูพี่กระต่ายดูก่อนพิต้า
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขามางับเอง งับยัง งับยัง
龟，龟。
งับแล้วปล่อยเลย
กินจริงด้วย
งับงับงับ
ตัวนี้น่ากลัว
งับเห็นไหม งำงำ
I like to eat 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 sunflower seeds <laughs> ได้ไหม
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ตรงที่มีนกป่ะ
ได้ไหม ป๊าป๊าส่ายหัวเลยฟังไม่ได้เจเจป้อนนกอ่ะ
เขามีมังคีไม่กี่ตัว ถือให้ เดี๋ยวป๊าป๊าจะอุ้มหนู
เอ้ย จับได้ด้วยเหรอ
ใช่
鸟，鸟。
เราจับตัวนั้นน่ะ
โอเคอ่ะ จับเลยค่ะ
เลย
ตัวนี้เปล่า
ไม่ใช่ตัวนี้
ไอ้ไม่ใช่ตัวนี้
เราจับเล็บบี้
เออ ไม่เรียกว่าเป็นคนด้วยนะ เรียกเป็นตัวด้วย
ไปให้ อาหารปลา
鱼，鱼。
นี่พี่ชี่ขาปลาอยู่นี่ เดินเลย อยู่นี่ ระหว่างที่เราเด็กๆเล่นทรายนะคะมาม่าก็มีเก้าอี้นั่งด้วย นี่เขาก็จะมีวางเก้าอี้ไว้เยอะๆเลย
椅子，椅子。
แล้วก็ไม่ร้อนนะอากาศอ่ะ เพราะว่าข้างบนอ่ะ พี่เขาติดพัดลมเย็นๆไว้ให้ด้วยนะคะ
扇子，扇子。
สั่งน้ำชมพูของมาม่าปะ
โดบิดา
ข้าวผัดเล่นไหมนี่หอมทอดชีส
ป๊าป๊าบอกหิวข้าวหนูมาเล่นนะ
ข้าวผัดเล่นไหม อร่อย
อันอันนี้เล็ก
เล็กมากอันไหนอันเล็กมาก โอ้พอแล้ว โอ้โห เด็กๆทานอาหารเสร็จแล้วต่อด้วยอะไรคะ
ไอติม
ไอติม
冰淇淋，冰淇淋。
ที่นี่นะ มีทั้งอาหารเยลลี่ไอติมขนมทุกอย่างเลยอ่ะ สุดยอดมากๆเลยว่าไหมคะ ของเล่นดีมากๆเลยเนาะที่นี่หมามาชอบมากเลย สนุกไหมคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด <laughs> เป็นกำลังใจให้ ทำไมไม่มีเสียงอ่ะ
ให้ผิดที่ผิดได้นะคะบิงเบน
เออ
เดี๋ยวเขาไปเอาลูกก่อน
บ๊ายบาย